ให้มือได้ปะ
ได้เฮ้ยอย่าให้มือเลย
ไม่ใช่ไม่ได้ให้มือแบบอย่างนั้น
วางตรงเนี้ย ตรงเนี้ย โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมนะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันงับขา งับโดนหางกันเหรอ
มันซูมยังไงวะ
มา
มันซูมยังไงวะ
สวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับโอ้โหวันนี้มาเจอกับน้องเตี้ยแล้วครับมาปิดประตูด้วยเดี๋ยวกระต่ายออก นี่ ดูท่าเขาถ้าปิดประตู
หยอดน้ำมันด้วยเถอะประตูนะ
มา เดี๋ยววันนี้เรามีภารกิจนะครับผมวันนี้นะครับพี่นนท์จะมาให้อาหาร จระเข้
เอาเมื่อกี้บอกว่าให้หันปลา
เอ้าเราจะมาให้อาหารจระเข้ครับผม
เนี่ยเราอะไม่ซ้อม
มา เราจะมาให้อาหารจระเข้นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราดู จริงๆอะพวกเนี้ย มันรู้จักเจ้าของด้วยนะ
ไหนดิ
มันชินหน้าก้อยแล้ว
เนี่ยเสียงอะไรอะ
มันชินหน้าก้อยก็สิ่งจระเข้แต่เสียงอะไรล่ะ
อ๋อ เสียงเหมือนงูเลยอะตอนที่แบบมัน
ไป เราลงกันไปกัน
ลงไปเลย
ไปด้วยกัน
ไม่ลง
เฮ้ยด้วยกันเชื่อดิอยู่กับพี่ไม่เป็นไร
ไปด้วยกันไปด้วยไกลไม่มีอยู่จริง
พี่ไม่ยอมให้ก้อยเป็นอะไรหรอก
น้ำเขียวละอุดงไปก็คือแบบว่าลื่นกว่าซันไลท์ก็ตะไคร่น้ำนี่แหละ
ลื่นที่ไหนอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูเลย อะไร
ไม่ลงโว้ย
จับก่อนเดี๋ยวมันหายนี่เดี๋ยวดู
ไม่ลง
นี่เดี๋ยวดู
ไม่ลงโว้ย
เนี่ยไม่เห็นเป็นไร
ไม่เอา
ลอง
ไม่ลง
ทำไม
ขี้เกียจล้างเท้าไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวพี่ล้างให้
ไม่เอาเปล่าขี้เกียจล้างเท้าไป
อ่ะโอเคได้ไม่ลงก็ไม่ลง คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวเราเตรียมอาหารกันเอาก้อยถือนี่ไว้
สุดนะคลิปดีแค่นี้ เอาจริงๆก็ไม่ได้กระแดะอะไรแต่วันนี้แต่งตัวสวยก็ไม่ลงดีกว่ายืนให้กำลังใจอ้าวอย่างเงี้ยเฮ้ยระวังมีดโอ้โห โคตรอันตรายเลย
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ที่เรากินกันมา
ใช่ที่เรากินกันวันนี้เลยเดี๋ยวหาไอ้ที่ใส่ก่อน
ก็คือหั่นไปเถอะหั่นยังไงล่ะหั่นแบบหั่นไปเถอะเนาะ
หั่นเล็กๆนี่ วันนี้เดี๋ยวจะให้พี่ก้อยตกจระเข้นะครับใครจำได้ไหมครับว่าเบ็ดอันนี้มาจากคลิปอะไร พี่นนท์จะไม่บอก ใครคอมเมนต์ถูกพี่นนท์จะไปกดหัวใจให้เอ๊ะเราเคยตกอะไรวะเคยตกอะไรวะอันนี้ไม่รู้เร็วที่โอ้โหมันได้เวลาอาหารจระเข้แล้วผูกคือแบบว่าเราต้องผูกแบบว่าให้มันพอหลุดไปได้พอเวลาน้องกัดอะไรประมาณเนี้ย ก็ลองคนแรกเลยไหม
อ่ะพี่นนท์
เห็นไหมอะไรก็พี่นนท์อะไรก็พี่ก่อนพี่ก่อนตลอดแหละ
เฮ้ยขอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรวะ
อุ้ย
โอ้เป็นไง นี่เราตีอย่าปลอมนะครับ <laughs> เออยืดเวลายืดตรงนี้ อู้มันกัดกันมันกัดกัน
จริงเหรอ
เออมันกัดกัน ก็ว่ามันจะกินไหม
แค่ว่ากิน เขาจะมองว่าเราเป็นการแบบแกล้งหรือทารุณไหม
ไม่ไม่ไม่นั่นเอาเฮ้ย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 มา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  เฮ้ยอย่าเพิ่งคืนอย่าเพิ่งคืนโอ้โหโอ้ มาสบายแล้วคราวนี้ โอ้โหอันนี้เราไม่ได้มีเบ็ดเกี่ยวนะ
ไม่มีเบ็ดไม่เบ็ดเกี่ยวแค่มาเฉยๆ
เราแค่เอาอาหารมาแล้วก็มัดแค่ปลายๆแต่พอดีว่า
คุยแรงพี่นนท์หนูมันจะหักแล้วนะ
พอดีว่า เฮ้ยไม่เป็นไรเบ็ดมันเหนียวอันนี้มันแพงพี่ซื้อมา 2,000 กว่าบาท
ใช่เหรอ
ใช่อ้าวแน่หนึ่งตัวเอาปรบมือให้หน่อยนะครับ
เก่งมาก เย้
เล่นอะไรก็ไม่รู้นะเอาเบ็ดดี
ขอลองครั้ง
โอ้โหดูชีพ
แต่ว่าจริงๆแล้วอะเราต้องทนอยู่แล้วเพราะมันต้องกรีด นั่นแน
นี่่ ตอนแรกมันกลัวแต่พี่ลงไปแล้วนะปกติมันจะมาแล้วเนี่ย
อุ้ยเสียงอะไรอะ
โอ้
โอ้
ย
ย
อ่ะเอาตัวไหนบอกใช่
ตกสักตัวตัวนู้นก็ได้ติดไกล
ตัวใหญ่นะตัวนั้นน่ะ
ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้
อ่ะฮึบ นั่นเร็ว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 เอ้า
โอ้
เอาสาวขึ้นมาเลย เออสาวเข้ขึ้นมาเลย
สาว
วันนี้พี่นนท์คิดว่าไม่น่ารอด เราให้ปกติกันไหม
ให้ปกติเถอะ
เออไปมาให้ปกติกันจริงๆอ่ะปกติอ่ะพี่นนท์จะให้พวก
อกไก่
คอไก่ที่มันติดนะ
แล้วทำไมวันนี้อารมณ์ไหนล่ะให้
คอไม่มีวันนี้
แพงไหมปอดหมูเดี๋ยวนี้
โลละ30 บาท30
30หรอ
ใช่โลละ30 บาทโคตรถูกอ่ะ พยายามไอ้อันเล็กๆเนี่ยโยนให้ตัวเล็กๆก่อนเพราะว่าตัวเล็กๆมันไม่ค่อยได้กินมันโดนข่ม
มีจ่าฝูงไหมพวกจระเข้นี่อยากรู้มีแบบอย่างหมามันจะมีจ่าฝูงอย่างจระเข้ไม่มีจ่าฝูงปะ
อาจจะมีหมวดฝูง
หมวดฝูงคือไงวะ
จะดีกว่าจ่า
อ๋อ
อันนี้คือ หลอดลมหมู
มันก็จะกรึบกรึบ
อ๋ออันนี้ชิปกระเดลพี่นนท์เลี้ยงอยู่นกกระเหว่าที่บ้านมันมีป่ะนกกระเหว่าอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีไหมไม่ได้สังเกตเลยหั่นต่อ
เอ้า นี่ไขมันพอกตับจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ใช่นี่เอ้ยอันนี้มันปอดนี่หว่า
จริงด้วยปะ
ได้แล้ว น่ะเป็นไงมีกองเชียร์ด้วยฮะ
เออมาดิวะ
นี่หลอดลมอันนี้อะไร หลอดอาหารเหรอ
ลำไส้ปะ
หลอดอาหารปะ
ไม่ใช่ลำไส้
เฮ้ยมันก็มันหยุดที่ตรงนี้ ตอนนี้เราก็
แต่อันเนี้ยปอดดูรู้ มีคำแนะนำไหม
ว่า
ถ้าสมมติว่าใครจะต้องเลี้ยง
จริงๆนะฮะอยากแนะนำว่าอย่าเลี้ยงเลยฮะ
ทำไมคะเลี้ยงยากเหรอ
มันไม่ได้เลี้ยงยากนะ
เปล่าเปลืองเงิน
คือมันกินแบบเอาจริงๆอะวันมันก็ไม่ได้เปลืองอะไรมากมายแต่คือแบบว่า จะเลี้ยงเพื่ออะไรอะ
แล้วพี่นนท์เลี้ยงเพื่ออะไร
ฮะ
พี่นนท์อยู่ดิพี่นนท์เลี้ยงเพื่ออะไร
พอเวลามันโตมาแล้วก็เผื่อแบบพี่ทะเลาะกับก้อยอะไรแบบ
ก็เอาจับก้อยแดก
การเลี้ยงจระเข้มันก็มีหลายอย่างเลี้ยงเพื่อเพลิดเพลินนะครับมันมีอีกอันหนึ่งคือเพลิดเพลินกับเลี้ยงแบบเศรษฐกิจคือพอเลี้ยงแบบเศรษฐกิจก็คือแบบว่าเราจะสามารถที่แบบขายหนังเป็นอุตสาหกรรมอะไรอย่างเงี้ย
เพาะเหรอ อ๋อ โอเค
จริงๆมันเลี้ยงได้หมดแต่คือหลักๆของพี่นนท์เลี้ยงหนึ่งชอบแล้วก็ศึกษาพี่นนท์ไม่เคยเลี้ยงจระเข้เลยก็เพิ่งจะเลี้ยงชุดนี้แหละพี่เอ็กเอามาให้ก็ขอขอบคุณนะครับฟาร์มจระเข้ลำพูนนะครับแต่บอกก่อนว่าการเลี้ยงจระเข้มันต้องมีใบอนุญาต
ชอบ มันใช่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีมาตรวจด้วยมีเจ้าหน้าที่มาตรวจด้วยนะจ๊ะทุกปี
มาตรวจทุกปี เลี้ยงก็คือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับจระเข้
ใช่ว่าเขาเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเด้อไม่ใช่แบบอยากจะเลี้ยงปุ๊บไปหาซื้อนะ
ถ้าสมมุติว่าคุณเลี้ยงก็ต้องมีใบอนุญาตและถ้าคุณจะขายคุณต้องทำใบอีก
อ่ะ
ถ้าจะเพาะพันธุ์ต้องทำมาอีกมันแยกกันนะ
มันแยกไอ้จระเข้เนี่ยมันต้องกินปริมาณสักเท่าไหร่อย่างหมาอย่างเงี้ยกินข้าวอาหารเม็ดแล้วก็ตักถ้วยถ้วยอย่างไอ้พวกสัตว์อื่นๆเงี้ยเราก็รู้ไอ้มันต้องกะยังไงรู้ไหม
เอาจริงๆถ้าให้นะ
โอ้ยคันที่หาย
คือให้จนกว่ามันจะไม่กินอ่ะ
อันนี้รู้สึกว่ากินตลอดนะให้อะไรก็ให้
อันนี้ไม่ได้ให้มาน่าจะ10 วันแล้ว
จริงเหรอ
จริงคือมันไม่จำเป็นที่จะต้องกินทุกวันถามว่าธรรมชาติกินทุกวันไหมตอบลำบากเหมือนกันเพราะว่าถ้ากินทุกวันถ้าสมมติมันกินปลาวันละนิดหน่อยตัวมันใหญ่นะกินทีละนิดมันก็ยังไม่อิ่มมันก็สามารถหากินได้ทุกวันแต่วันใดวันหนึ่งมันฟุก มันเกิดมันไปได้กินพวกฮิปโปกินกวางกินควายอิ่มทั้งแบบ
มันก็ไม่กิน
วันหนึ่งเลยอ่ะ
มันไม่ได้เหมือนคนที่แบบว่ากินได้ตลอด
มันก็ไม่ได้กินทุกวันใช่ไอ้พวกนั้นอ่ะมันก็จะแบบว่า อาจจะกินสักอาทิตย์ละครั้งรอย่อยอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ใช่แล้วปอดหมูดีอย่างเวลาให้แล้วมันลอย แต่
อ๋อ
สมควรที่จะให้พวกกระดูกมั่งนะพวกโครงไก่อะไรประมาณเนี้ย
พวกแบบว่ากระดูกอ่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่พูดถึงโครงไก่ไก่ก็มา
ก็มาเอาเลยไหม
กุ๊ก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 
ถ้าลงไปรอดไหม
มันรอดเพราะว่าเอาจริงตอนนี้ไก่มันตัวใหญ่
อ๋อ
เมื่อกี้ต้นคลิปพี่นนท์อะลงมาให้ดูแล้ว
ใช่เอาจริงๆ
จระเข้ไม่ได้น่ากลัวนะอย่างที่คิดนะมันกลัวคน
จระเข้ไม่น่ากลัวไม่ได้กลัวนะแต่ที่ไม่ลงอ่ะเพราะขี้เกียจล้างเท้าแค่นั้นแหละ
คุณหนูอะ
ไม่ได้คุณหนูเพราะที่แต่งตัวมาสวย
คุณหนูอะ
บางคนเห็นพี่นนท์เลี้ยงมีพี่นนท์เป็นไอดอลอยากจะเลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่คือแบบ
ควรศึกษาก่อนให้พร้อมเพราะว่า
หนึ่งเลย กำลังเงินอะสำคัญสุด
แล้วก็อีกอย่างสถานที่
สถานที่
จระเข้ไม่ได้ตัวแค่นี้
มันจะตัวใหญ่อีกนะคือพี่นนท์อ่ะเขาเลี้ยงอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวพอมันโตเขาจะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะทุกคนไม่ใช่ว่าเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ จริงๆตอนนี้ที่ย้ายมาเพราะว่าบ้านที่บ้านตรงนั้นน้ำมันจะท่วมเราก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ชั่วคราวก่อนเข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมแน่วันนี้พี่นนท์มีเต่าญี่ปุ่นมาจำหน่ายแล้วนะครับเต่าญี่ปุ่นน้อยๆก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสัตว์
น้ำท่วม
exotic นะครับที่เริ่มเลี้ยงนะครับสำหรับเอามาเริ่มเลี้ยงนะตัวนี้นะครับราคา150 บาทเท่านั้นนะครับพร้อมส่งทั่วประเทศโอ้โห 150 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหใครต้องการนะครับมาเลยครับสั่งได้เลยที่ LINE ID ด้านหน้านี้นะครับผมจะส่งทั่วประเทศนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันน้องเต่ารออยู่นะจ๊ะ
มา
ฮะ
เราให้
มาให้ตัวนี้ก่อนไหมตัวนี้ก่อน
ยัง
ให้ตัวเล็กก่อน อ่ะมอบพวงมาลัยนี่รถซาเล้ง
มอง
น้องรอ
อะไร เดี๋ยว
มอบพวงมาลัย
ถอดแว่นก่อนนะ
อ่ะเราให้ตัวเล็กก่อน
มันจิ๋วแต่มันแจ๋วนะจ๊ะ
ใช่ อ่ะพี่ก้อยค่อยๆโยนให้ได้เลย
มันจะกระโดด นี่คือตัวเล็กเหรอ
ใช่ น่าจะ สมเสร็จ น่ะ อย่างเงี้ยเสียงดีไหม
ให้มือได้ปะ
ได้เฮ้ยอย่าให้มือเลย
ไม่ใช่ไม่ได้ให้มือแบบอย่างนั้น
วางตรงเนี้ย ตรงเนี้ย โอ้โห เป็นไง อ่ะ โอ้
เฮ้ยตกใส่น้ำว่ะเดี๋ยวน้ำเน่า
นี่เราไว้อย่างนี้ ทำท่ายังก็ไม่อยากจะกิน นี่เราไว้อย่างนี้ เดี๋ยวให้แคลเซียมพวกนี้ก็ถือว่าเป็นแคลเซียมนะเด้งดีจังเลย เฮ้ยปกติมันจะหิวกว่านี้เนี่ย
กินอะไรมากินไก่มาแล้ว
ไอตัวนี้คือเดี๋ยวอีกไม่นานนี้แหละ go to ลำพูน
ทำไมล่ะ
ไปเป็นจระเข้หัน เอาแห่หน่อยสิ
แฮ่
ไม่ใช่จะเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์
อ๋อ
ให้เลยให้เขาเลย พี่นนท์ใจดี
เปล่าหรอกมันเริ่มจะตัวใหญ่แล้วไงมันเริ่มจะเยอะแล้วด้วย
ใช่เริ่มดูแลไม่ไหวแล้ว <laughs> ตอนนี้
พอแล้ว
พอแล้วปิด
ปิดสมเสร็จ เอาไม่ตกใจแล้วว่ะ
โอ้ยอย่ามันกลัวอย่างนั้น
อืม
โยนเลย นี่ ไอตัวน้องน่ะ
โหจะเลยแล้ว
ไอตัวเล็กอ่ะมันไม่ค่อยได้กินเราต้องแบบเนี่ยอ้าว
อืม
เห็นแถวๆนั้นมั่ง
โห
ไอพวกนี้พอเรามันลอยเสร็จก็น่าจะแบบ แป๊บเดียวมันไล่กินกันจนหมด
ไม่หนูพยายามให้ตัวที่เห็นปะ
ให้ตัวเล็กตัวเล็กมีอยู่2ตัวนะเนี่ยตัวเล็กมันน่ะ เฮ้ย
อืม <laughs>
ไปเก็บด้วยไปเก็บด้วย น่ากินได้นะตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กนู่นตัวก็โยนโอ้โหทำไมแม่เฮ้ย
อุ้ย ทำไมนะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
มันงับขา งับโดนหางกันเหรอ เฮ้ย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 
เดี๋ยว เอ้า
เอา
ไอ้นี่ก็ไม่ปล่อย
เอามันเจ็บ
ก็ลงไปห้ามก็ลงไปห้าม
พี่นนท์ลงไปห้าม
ไอตัวเนี้ยมันเด็กนะฮะเลยให้ไว้อย่างนี้ไปก่อน อ้าว เดี๋ยวก็กินมันหลับอยู่ มันหลับอยู่แล้วมันแข็งอ่ะอ๋อมันยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ยพี่น้องมันกัดกันจริงว่ะ
เฮ้ยจริงปะ
จริงจริง
ปล่อยแล้วปล่อยยัง
ปล่อยละ
แล้วมันกัดมันงับอะไรอยู่อ่ะเฮ้ยยังงับหางอยู่ เฮ้ย น่ากลัว
เพราะว่ามันมีนั่นหรือเปล่า
น่ากลัว
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวมันก็คายมันไม่ เอาดู
มันมีอาหารอยู่ในปากใช่ไหม
มันมีอาหารอยู่ในปากแล้วก็เหมือนแบบฟันอ่ะมันก็งับไว้โดนแย่งอะไรประมาณนี้
กลัวโดนแย่ง
ล้างมือก่อนมีอะไรอย่างนี้ไหมเนี่ย
บูบูบูมีอะไรนะ
ตัว เฮ้ยหลุดแล้ว
หลุดยัง
หลุดแล้ว
เดี๋ยวไปให้จิ๋วก่อน
ให้จิ๋วไหนนี่จิ๋วอยู่นี่ไงให้ไปแล้ว
อยู่ตรงนี้ไง
อ๋อมีตรงนั้นด้วยเหรอ เก็บด้วยไอชิ้นเมื่อกี้เนี้ย
อุ้ย
มันมานี่แล้วเนี่ย
ในนี้มีปะมีอะไรไหม
ไม่มี อ่ะพี่กิ่งให้ด้วยพี่กิ่ง นี่พี่ใช้ที่คีบครับนี่ โอ้โหดูโคตรง่ายอ่ะ เออทีเดียวให้หมดเลย เนี่ยพวกนี้อีกเนี่ยอ่ะไป นี่เก็บกินกันให้หมด เอส เอาจริงอ่ะพอเวลาเรา
เอ้า
โอ้โห
ที่เป็นร้อย
คุณนายเอ้ยเออที่เป็นรอยไล่ดูโยน
ไม่หนูอยากให้จิ๋ว
จะให้มันเล่นกายกรรมหรือไง
จะให้ไอ้จิ๋วเนี่ยเห็นปะเห็นปะ
อ่ะ มันก็น่าจะอิ่มปะวะ <laughs> เออน่าจะอิ่มปะวะ
เฮีย
หมดยัง
ยัง
เร็วทีเดียวเลย กระจายกระจาย มันจะได้เยอะๆเออมันเริ่มอื้อไงเริ่มอื้อ น่ากลัวไหม
ไม่กลัว
เดี๋ยวดู FC เฮ้ยพี่นนท์มีมินิโคชิน คือตอนนี้มันกกไข่อยู่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมีไข่กิ้งไปตรงนู้นด้วยเหรอ เอาวะเฮ้ยอะไรวะอ๋อขี้ไก่ เต็มมือเลย นี่มินิโคชินกกไข่ดูหน่อยมีโอ้ยจิกด้วยโอ้ยจิก จิก เอา
ไม่ยอมลุกเลยนะ
จาก เฮ้ยมันเอาอันนี้ไปกกด้วยเหรอเนี่ย มีเชื้อเปล่าวะเดี๋ยวต้องเอาไฟมาส่อง
กี่ฟองนะเห็น4 ฟองนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ยมีเชื้อว่ะ
มีเชื้อคือ
คิงก็มีเชื้อมันมีตัว
มีตัวเหรอ
ใช่อ่ะเอาไปต้ม
มาดูดิ เอา
เอา
มันห่วงเนี่ย
มันไม่กลัวเลย
เฮ้ยมีเชื้อมีเชื้อนี่
ดูยังไงวะ
อืม
เอ้ยสุดยอดเว้ย
ดูยังไงวะ
เห็นมันดำๆตอนแรกเฮ้ยเลือดอะไรวะ
เลือดหมู
เอาเลือดหมูหนูว่าโดนไก่จิก
ไอ้บ้าอ๋อ
นี่ ถ้าอยู่ในที่มืดอ่ะจะชัดกว่านี้เลย จะเห็นหัวใจเต้นตุ๊บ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 เลยนะ
อ๋อ
เออเฮ้ยกี่ตัวกี่ใบ
ที่เขากินกันแบบเขาเรียกว่าไข่อะไรนะ
ไข่ข้าวปะ
เออ
นี่เสีย
อ๋อมันเขี่ยออก
เสีย ก็
รู้ได้ไงว่าเสีย
มันเป็นประสบการณ์อะคือดูเราก็รู้แล้วไม่รู้จะอธิบายยังไงอะก็คือมันจะมืดๆแล้วก็
อันนี้ไปทอดได้ปะ
ไม่ได้เหม็นต้มได้ไข่นกคุ้มก็มีนะก้อยดู
ที่บินออกจากกองแล้วเนี่ย
เนี่ยเชื่อไหมลูกมัน
จริงเหรอออกก็เหรอ
ออกแล้วเหรอดูสภาพดิเพียบ
ที่ตอนนั้นไปบินกันที่สวนนะ
ตอนนั้นเราซื้อมากี่ตัว
สองหรือสามไม่แหละ
ลูกมันทางนั้นเลยแล้วก็พ่อแม่อยู่ไหนก็อยู่ไหนนี่แหละ จำไม่ได้
น่ารักจังเลย
นี่ไข่มีเชื้อหมดนะแต่พี่ไม่ได้ให้มันกก
ทำไมอ่ะ
เยอะเกินจริงเนี่ยคือออกมาในพวกนี้มีเชื้อทั้งหมดเลยนะข้างลงข้างล่างเนี่ยเขาเพิ่งออกวันนี้เนี่ย ให้ดูไข่เขา
กกดิเอากกเลย
กินไหม
ไม่กิน
แม่
ให้เขากกเถอะพี่นนท์
เขาไม่กก คือมันต้องเข้าตู้อ่ะ
ตู้เราก็มีกลัวแหละ
ตู้อะไรตู้เย็นตู้กับข้าวไปออกไปข้างนอกกัน
ไป
เอาไหม คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม เพราะว่า ก็ลองดูนะครับเราทำคลิปจระเข้บ้างเดี๋ยว อยากจะทำคลิปจระเข้ถ้าเราจะทำคลิปอะไรอีกดีต่อไป
เอาจริงป่ะพี่นนท์เราเคยคิดด้วยเหรอแล้วก็มาถ่ายกันเลยนะ
ใช่ไหมนี่ไม่ได้บอกเลยว่าจะถ่าย
ใช่
ก็เดี๋ยวอาบน้ำกับจระเข้ไหมก้อยเดี๋ยวเติมน้ำให้เต็มๆอะไรประมาณนี้เดี๋ยวขัดให้สะอาด
อาบน้ำไอ้ตัวนั้นป่ะ
ได้นะ
พี่นนท์ลงนะเดี๋ยวก็ถ่ายให้รอบเนี้ย
ลงด้วยกัน
พี่นนท์ว่าเราจะ
ก้อย เราเคยบอกกันว่าเราจะเป็นจะตายเราจะเป็นจะตายด้วยกัน
เหลือชีวิต เราจะเหลือชีวิตรอดอีกสักเท่าไหร่
เฮ้ยแป๊บเดียวนะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยขัดอ่างให้สวยน้ำใสๆปล่อยจระเข้ว้ายสปาจระเข้
เออ สปาจระเข้
เอาป่ะ
ได้
จำไว้นะครับก้อยบอกแล้วนะเราจะมาสปาจระเข้กันแต่เดี๋ยวอาจจะผ่อนปลนให้พี่ก้อยหน่อยเดี๋ยวเราจะผูกปากจระเข้ไว้
โอ้ก็ควรผูกเด้
ผูกปากไว้โอเค
ได้
แล้วกลับมาเจอกันใหม่
แล้วเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อดีอะ
แถวนี้แหละยังมีคลิปต่อเดี๋ยวทำคลิปต่อ
แถวนี้ละ บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
I wanna stay, stay. I'm slipping away. So don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. Oh, baby, I love the rush. It overflows. It's out of control, out of control. I'm in love. I'm in love. Yeah. I'm slipping away.